สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานกิจกรรมจำเดือนนะคะของโรงเรียนสอนศิลปะการใช้เสียงและลีลาสตาร์เมเกอร์ค่ะโดยมีครูอ้วนมณินุษย์สเมรสุดเป็นผู้ควบคุม,คมดูแลในเรื่องของการเรียนและการสอนนะคะและสำหรับวันนี้เราจะมาในทีมงานของ Holiday Festival Party ค่ะและสำหรับการแสดงโชว์ชุดแรกของเรานะคะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอะฟิตมากนะคะสำหรับสคนนี้นะคะเป็นเราเชิญมาจาก ออสเตรเลียนะคะเพื่อจะมาเต้นให้เราดูในวันนี้นะคะเขาใช้เวลาซ้อมประมาณ1ปี2วันกับ30วินาทีนะคะสำหรับพร้อมนะคะกับแสดงชุดแรกของเราไปเชิญชมได้เลยค่ะ นที่เคยเชื่อชาผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัวโว้โว้จบมาน,นานจบเคยรักใครจบมาจากไปฉันเคยตัว

Hãy subscribe cho kênh <Nhạc> chán Mì Gõ tình không bỏ lỡ những video hấp đùa đi xuống mẹ too so much much m yeah very ถือดูฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกแรกก็ดูนานนานกว่าดูอีกวันนารักใช่ไหมเลิกซีนังเอกเขาหลับวอนพูดกับกับอย่าพิสังขาแอคชั่นจะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางรักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสกุลนิดก็จะไปอยู่วัดดักผิดหวังยังกับรอโซลังลองลองน้อยใจใช่ไหมเหตดแล้วรักสีชมพูไม่จับกรับครูเปิดยูทูป Loving you too much, so much, very much, right now. Me, judge, making you. shouldn't.